นี่ค่ะคืนนี้ เมื่อคืน อุ๊ sorry sorry ค่ะ โอเค เราพักอยู่ที่นี่นะคะ เธอไปยืนอยู่โซนนี้ เออ มันสวยมาก
แล้วแม่ใหญ่ใหม่ไม่ถ่ายรูปด้วยกันล่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆเข้ามานั่นสวัสดีค่ะ
เซลฟี่มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ท่านผอ.นาเฉลียงนะคะ กับน้อง น้องน้องนกน่ารัก หวานนิดนึง ค่ะ โอเค